นำพาพ่อแม่พี่น้องแวะเข้าฮั้วเข้าสวน มาเบิ่งเพิ่นปลูกบักถั่วกัน ช่วงนี้เพิ่นกำลังหาไม้ให้มันเกี่ยวเกาะให้มันขึ้น เพื่อที่จะได้เก็บผลผลิต อีกโดนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ป่าบักถั่วกำลังงาม นี่ละ นี่ละ อีกหนึ่งอาชีพหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว เพิ่นก็มาหาปลูกบักถั่วกัน หาปลูกผักกัน ป่าข้าวโพดก็กำลังสิขึ้นแล้วนั่น กำลังสิงามแล้วนี่ เพิ่นเอาน้ำใส่แล้ว จากไร่จากนาแล้ว เพิ่นก็ปลูกพืชผักที่สามารถเอาไปกินแล้วก็เอาไปขาย ก็เป็นลักษณะนี้ล่ะเด้อ
50 มื้อพุ้นละ จั่งสิพอได้เก็บเกี่ยว
เพิ่นหัวตะปลูกได้หว่างเดือนกว่าๆหนึ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังหาให้มันต่อยอดขึ้นไป เพื่อที่จะได้เอาหมากเอาผลมัน หัวแต่เดือนกว่าๆหนึ่งพี่น้อง เป็นลักษณะนี้ล่ะเด้อ แวะสวนบักถั่วพี่น้องเอ้ย เทิงข้าวโพดนำพร้อมเด้อ ข้าวโพด ข้าวโพด หลุมเพิ่นปลูกใหม่ๆ บักแตงพี่น้อง อันนี้มันเทศ มันเทศเด้อ นี่มันเทศ มันเทศเพิ่นกำลังปลูก อันนี้แตงกำลังเกิด แตงกำลังเกิดนี่ แตงโมเพิ่นกำลังออกดอกแล้วพี่น้อง เห็นดอกแล้ว เห็นดอกแล้ว เอา มื้อนี้เลาะฮั้วเลาะสวนหลายสิ่งหลายแนวเด้อ ให้เบิ่ง บรรยากาศสบายๆ ตามไฮ่ตามนาตามฮั้วตามสวนก็แบบนี้ล่ะเด้อ กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย หมากแตงโม แตงโม หมากน้อยๆ เริ่มจ่อแล้ว พี่น้อง เริ่มจ่อแล้ว หมากน้อยๆ นั่น กำลังเป็นหมากกันแล้ว แวะเบิ่งป่าบักอือพี่น้อง บาดที่นี่ ฟักทอง ฟักทอง กำลังเกิด กำลังขึ้นคือกัน โอ้ เพิ่นปลูกหลายเติบอยู่ตัวนี้แหม นี่ละ เพิ่นติดห้วยพี่น้องเอ้ย เพิ่นติดห้วย นั่นป่ายูคานั่นก็เป็นห้วยแล้วนั่น เพิ่นมีน้ำ เพิ่นขยันนำพร้อม ก็เป็นลักษณะแบบนี้ละ กำลังงาม กำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังงาม พามาแวะฮั้วแวะสวนเพิ่นเด้อมื้อนี้ เอา ผู้ขายเบิ่งส่ำนี่ละ มาเลาะสวนหมากถั่ว เพิ่นปลูกได้หว่างจักเดือนนี่ละ มันบ่ทันได้โดน เพิ่นกำลังเฮ็ดค้าง ซักค้างให้มันอยู่ อ้าว ส่ำนี่ล่ะเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ